ครับ ช่องพายเบนซ์ครับนี่น้องกฐินครับ จะมาถ่ายมิวสิกเพลงครับผม แล้วก็มีดารามาด้วยครับ คือ นี่ครับบัวบานครับ บัวบานก็มาครับ ถอย เอา <laughs> บัวบานครับบัวบาน
นี่สายยางนี่ก็มี
นี่น้ำนี่น้ำนี่นี่สายยางอยู่นี่นี่นี่น้ำอยู่นี่นี่
แค่
นี่ครับ บัวบานมาแล้วครับเนี่ย
กระช่องค่ะ
ดูบัวบานครับ มาถ่ายมิวสิกเหมือนกันครับ นอนอาบน้ำแล้วครับบัวบาน ร้อนอากาศร้อนครับ
คลายร้อนด้วยการอาบน้ำ
ครับ นอนอาบอย่างสบายเลยครับ
อาบอย่างสบายเลยนะ
<laughs> บัวบาน มากับควันเจียวครับ อาบน้ำครับ นิ่งมากครับ นี่น้องกฐินครับอยากไปหาครับ <laughs> แต่อยากจะเล่นกับบัวบาน บัวบานอยากมาหานะครับ
คนที่ถ่าย คนนี้ เป็นคนแรก ที่ได้ถ่ายกับช้างบัวบาน แล้วก็เป็น คนแรกในรอบปีที่5ปีหน้าก็เป็นอาจจะมีคนแรกในรอบปีที่ เขียวเขียว
เขียวอ่ะ ผมก็เขียวนะ
เอาหมุนละ
หมุนแล้วเหรอ
เรียบร้อย
มางานอะไรนะ
ไปนะครับอาบเสร็จแล้วก็ไปครับ <laughs> ฝากติดตามช่องพายเบนด้วยนะครับผม ให้กำลังใจน้องกฐินและพี่พายเบนได้ครับผม ขอบคุณครับ